นี่
โอ้
โอ้
ต้องได้
โห
สองถุง อีกยังมีอีก หาแกะเบิ่งแบบนี้นะ
โอ้
สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูและน้องบอมเนาะมาพบกับซองน้องแฟดบอมยูมื้อนี้สองคนเฮาก็จะไปรับเอาของฝากจากฝั่งไทยเด้อมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นได้ฝากของมาให้เฮาตอนนี้ก็ฮอดร้องศาลแล้วเนาะแล้วเฮาสองคนก็สิออกไปเอาเนาะโดยที่สิออกไปเอาก็ต้องมีนี่เนาะ
สบายดี แม่น แม่น ก็ต้องมีใบหนังสือจากบ้าน
แม่นใบหนังสือจากบ้านไปเอาเนาะเพื่อยั่งยืนว่าเฮามาจากบ้านนั้นบ้านนี้แล้วบ่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะเพิ่นจึงให้ผ่านไปก่อนจะไปในเมืองได้เนาะ
แม่น เราก็ไปเฮ็ดมาแล้วเราก็กำลังสิออกไปตลาดเนาะทุกคน
แล้วก็ แม่น แม่นแล้วก็ต้องมีนี่
เจลแอลกอฮอล์ <laughs> เจลแอลกอฮอล์
เจล เอวออก เจล เจลล้างมือ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราก็สิไปรับเอาเครื่องเนาะเดี๋ยวไปปึ้งกันว่าจะมีผู้ยามบ่ตอนแรกเราก็ว่าสิบ่ไปซื้อแล้วเนาะแต่ว่าคันว่ามีผู้ยามคันว่าบ่ไปเอาใบอันนี้เนาะคันว่ามีผู้ยามแล้วเขาเจ้าสิบ่ให้เราผ่านแล้วเราก็เลยว่าต้องไปเอาใบอันนี้แล้วเพื่อสิไปฮู้ว่าเฮาสิได้ผ่านบ่
แม่น เพิ่นว่าบางคนเพิ่นไปตลาดเพิ่นก็ว่าบ่ได้ยามเนาะบางคนเพิ่นไปตลาดเพิ่นก็ว่ายังยามอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ยามบ่ยามเราก็เลยว่าไปเอาใบหนังสือไปเลยเนาะก็เลยว่าสิบ่เฮ็ดให้เสียเวลากลับไปกลับมาเอาหนังสือไปเลย
แม่นเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันเนาะว่าสิมีผู้ยามแท้บ่ใบหนังสือนี้
แม่น ก่อนอื่นก็ต้อง
สิผ่านจั่งใดแด่เนาะไป
แม่นก่อนอื่นก็ต้องขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อทางฝั่งไทยหลายเนาะเดี๋ยวเราก็สิไปเอาเครื่องก่อนเนาะทุกคนยังบ่ฮู้ว่าแม่นหยังเนาะ
แม่น
งัวหลายจังเลยนะคะทุกคน ไว้ ตอนนี้เขาก็มาฮอดบ่อนเพิ่นยามแล้วเออ บ่ยามเลยเนาะ คือว่าตอนนี้เพิ่นปล่อยแล้วเนาะตะกี้ฮั่นเพิ่นจะยามอยู่วันนี้เนาะ แล้วก็ไปยามอีอยู่ตัวหน้าหาอุ้ยยามทางพุ่น
แม่นยามต่อหน้าเพิ่นยาม
เพิ่นยามหาก่อนวัด
คิดว่าเพิ่นสิปล่อยให้แบบรักษาเพิ่นซะ
เออมา ใช้เพิ่นก็เป็นยามอยู่วัดเลย
ไปจะซื้อไป
ตอนนี้
เออไปเอาเครื่องอยู่ตลาด ไปเอาเครื่อง
ถืออย่าง มีใบอันนี้ผ่านได้บ่
ซื้อ ยูริน
ใบมันซื้อมาจากบ้านแล้ว เนาะเราก็สามารถผ่านได้นะคะทุกคนเพื่อไป
นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องอยู่กับมาเอาเครื่อง บ่แม่นแต่น้องอยู่น้องบอมพร้อม <laughs> ไปได้เครื่องแล้วเดี๋ยวเราสิกลับเฮือนกันเลยเนาะทุกคน
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องฉีดก่อน
นี่
กลับด้วย ฉีดก่อน อันนี้ก็คือตลาดเนาะทุกคนก็เริ่มมีการขายแล้วเนาะเนื่องจากว่าปิดไปดนเป็นเดือนหนึ่งระยะเดือนหนึ่งเนาะก็กลับมาขายเป็นปกติยังบ่ปกติเนาะแต่ว่ายังมีคนมาขายอยู่บางห้างก็ ปิดบางห้างก็เปิดเนาะประมาณนี้
บ่มีเลย
นี่เนาะทุกคนเราก็มาซื้อเครื่องเนาะ ในการซื้อขายของเพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะเฮ็ดผ้าแบบนี้แล้วก็ยื่นเอาเราก็ฉีดสเปรย์ใส่แล้วเนาะก่อนจะรับเครื่องตอนนี้เราก็สิกลับเฮือนละ
อันนี้เป็นของใส่จำเป็นแล้วก็ผ้าอัดปากเนาะ
แม่นไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะ พี่น้อง <laughs> ตอนนี้เราก็ลงทุนมานาเนาะอู้เพิ่งเขาเราสิเป็นตะเกียบเนาะเข้านาเราก็น้อยลงทุนมานามาหาพ่อกับแม่อยู่นาเนาะเพื่อสิมาแกะกล่องนำกัน
<laughs>
<laughs> นี่ โอ้เขาเรื่องขนาดสิเป็นตะเกียวเนาะอีแม่ว่าบางทีก็มื้ออื่นมื้อหือสิเกี่ยวเขาเนาะ ลงทุนคาบ ลงทุนพากันย่างมาหาเด้ มาหาพ่อมาหาแม่มาแกะกล่องนำกัน ลุ้นไปนำกันเนาะตื่นเต้น <laughs> เขา ปีนี้บ่งามเนาะแบบเนาะงามเติบป้าห่วงนักขนาด
งามเขาแนวนี้น่ะมันบ่เป็นข้าวเม็ดใหญ่เด้บ่แม่นข้าวสัญญาดำเด้มันเป็นข้าวอันนี้งามปานนี้นะ
แม่นเอ้ย บึ้งห่วงมันจนสิหักงอนแล้วพุ่น นะ ไป
คันเอาอันปุ๋ยมากเซอร์แห้งสิงาม
เนาะเฮาบ่ได้เอาปุ๋ยอันเดอร์เซอร์เลย มึงอันนี้แฮงบ่ว่าสูงบักสูงๆอันนี้
บ่อยู่เลย
<laughs> โอ้อันนี้ล้มอันนี้นะ
น้ำมาอีกแล้วทุกคน
อันนี้ล้ม
หลังจากที่เฮาไปอัน มาเอาปลานะแม่อ่ำน้ำก็มาอีก <laughs> แห้งแล้วก็มาที่สอง
น้ำก็มาอีก เกี่ยวข้าวนี่ได้ซ้ำน้ำปีนี้นะปีนี้เกี่ยวข้าวซ้ำน้ำแต่ละปีนี้แห้งโคกเลยเนาะปีนี้เกี่ยวข้าวซ้ำน้ำ
โอ้เป็นล่าอีกเลยเนาะ
ตายแล้ว
บุบเกือบเนาะ <laughs>
กันดี
โอ้ยจังแม่นมีความสุขแค่เด้เนาะ มาอยู่นำกันซอกต่อซอกอยู่นี่เนาะ
แล้วนี่กังกุกพอวอ พอก็พอวอพอวอ
ขึ้นได้ นี่เนาะอีพ่ออีแม่เพิ่นมาเลือกเอาข้าวเจ้า
เขาห่อเพื่อนความสัก
บ่แม่นเลือกเอาพระเจ้าเลือกเอาอัน
ข้าวปลูก
ข้าวปู
แล้วเอาข้าวเจ้าออกเลย
พรศักดิ์มรณกรรม
อีพ่อเพิ่นก็มา จัก
วันที่
ขี้ตอก
มานั่งเฝ้าเมียห้องเพลงให้เมียฟังเนี่
15 เดือน 10
เนี่ย
ย
มานั่งห้องเพลงให้เมียฟังบ่แม่นมานั่งเฝ้า นี่
พรศักดิ์
เป็นแพรเพนอันแฟนเพลงท่อนพรศักดิ์
อีพ่อจักขี้ตอกเพื่อสิอัน เกี่ยวข้าวเนาะอีกบ่ดนก็สิได้เกี่ยว
เขาแจ้งให้ฮู้
ฟังอีพ่อเว้าแด้
ข้าวแล้วเนาะ
เขาแจ้งให้ฮู้นำโทรศัพท์ว่าพรศักดิ์มรณกรรมวันที่15เดือน10
อ้าวเป็น
2021
โอ้
จำเพาะสะห้องเพลงอยู่ตลอดเนาะ
ฮะ
หากระต่ายเมื่อวานนี้
นางก็ตายเมื่อวานโลงแจ้งลงเฟซ
ก็ร้องเพลงพรศักดิ์ส่องแสง
หึงได้ห้องให้ฟังดิดูสินะ
ร้องแล้วเหรอดิ
ว้า <laughs> มาทุกคนเราสิมาแกะกล้องนำกันเนาะนี่เนาะทุกคนเราก็สิมาแกะกล้องเนาะตอนนี้อ้าวผิดด้าน <laughs> เราสิมาแกะกล้องเนาะรอลุ้นไปนำกันเนาะทุกคนเนาะมีอีหยังแน่ตื่นเต้นเนาะ
แม่ อันนี้คือมีตัดแม่เอามา
ก็คือว่า กล้องนี้คือว่าพี่ FC ฝั่งไทยนะคะเพิ่นชื่อว่าพี่ทิ พี่
พี่ติเอา
ทิ
ที่คงดี
ขอโทษ
พิติ
ที่
ขออภัยนะ
ค
พงษ์คงอยู่
ทิติพงษ์คงอยู่
งดี
คง
คงอยู่ <laughs> เออยาก
นี่ <laughs> คงอยู่ ชื่อ
ผิดพลาดเลยก็
ชื่อของเพิ่น
จำเป็นนะเนอะ
ถ้าเขาเว้าชื่อเพิ่นผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย
ผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ
มัน
เนาะ
เด้อ
ตอนท้องหันได้ๆเนาะตอนมาเว้าแฮ่มันบ่ได้
พี่
ทิติพงษ์คงอยู่
ทิติพงษ์คงอยู่
วันนี้ได้แล้วนี่นะก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้
ขอบคุณมากๆนะคะ
อ ขอบพระคุณมากๆเด้อที่ฝากของมาให้เฮาเนาะเพิ่นฝากมา
รออีกเด้อเสียจะได้ลืมอีกนะ
แต่ตอนแรกหันฝากมาแต่วันที่เท่าใดก็น้องบอม
โอ้โหจะว่าได้ทิศหนึ่งละ
บ่เบิ่ง ประมาณวันที่ 10
วันเสาร์บ่วันเสาร์
ที่ 10 11 ประมาณนี้เลยถ้าน้องแฟดอ่านจื้อได้เนาะ
น่าจะเป็นวันเสาร์ จำความได้
จำความได้ที่10ที่11อันนี้ก็วันที่16เนาะจึงมาฮอดลองซานแท้มาฮอดเมื่อวานนี้เนาะทุกคนมาฮอดเมื่อวานนี้แต่ว่าเครื่องแม่นเพิ่น
แม่น แต่ว่าเครื่องทางบริษัทเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยบ่ได้แชทหาเฮา
ก็เลยบ่ได้แชทหาเฮาแล้วบัดนี้ล่ะเฮาไปเอาเครื่องเฮาจึงแชทหาเพิ่นเองเฮาแชทหาเพิ่นเองว่าถามว่าเครื่องมาแล้วบ่เพิ่นว่ามาแล้วแล้วจึงเลยไปเอามื้อนี้เนาะ เกือบบ่ได้ไปเอามื้อนี้ก็ได้จะต้องได้ผ่านด้านหนึ่งด้านแท้จะมีผ่าน3ด้านเนาะแท้ผ่าน3ด้านแต่ว่าผ่านอยู่หนึ่งด้านเขาเจ้าหันยกย้ายออกหมดละเหลือแต่สองเหลือแต่ด้านเดียวนี่อีแม่เป็นตากล้องเนาะจับดีๆได้เถอะอีแม่ก็ได้ อย่านึ่งเลยอย่านึ่งทิ้ง
เนื่องดีเนื่องดี ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นอีกครั้งเนาะขอบคุณมากๆนะคะ
แม่น มา
ที่เอ็นดูเมตตาน้องบอมน้องอยู่
เดี๋ยวเราก็สิมาแกะเบิ่งเนาะ
แกะกล่องเลยเนาะทุกคน
นะ ลุ้นไปนำกันยังด้านนี้อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวยังด้านนี้ใจเย็นๆ
เออแกะจังสิ แกะจังได๋ล่ะบัดนี้
นะ
แกะจังสิ บ่เบิ่งเบิ่ง
แกะสิแหละแกะสิ
เบิ่ง เออแม่นละแกะซั่นแหละ
อ้าวมันต่างกันนิดด้วย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
บ่
ญาติกันแกะ
แกะกล่องก็ยังบ่เป็น
จิกเคยจิก นี่
เอามาจิกนี่ไหม
ลานางเอ๋
เขาวางแล้วยังบ่ยอมจับได้ตอนเขาบ่วางเขาละ
ปิดมาสินี่
ย
นี่ปิดมาสิ
นี่
โอ้
นี่โอ้
ต้องได้
โห
สองถุง ยังอีกยังอีกยังอีก
โอ้กล่องงามหรูหรามากเลย
โอ้ตื่นเต้นมากเฮ้ยหาต้องเคลียร์อันนี้ก่อน <laughs> ใจฮ้อนบุบบับบุบบับ ใจร้อนไม่ได้นะต้องใช้มีดตัดก่อนโอ้
เอาใส่หยัง
ต้องมีตัดเนาะ เอาพวงมาลัย
เอาสเปรย์เอามา
พวงมาลัย
เอาไว้เอ็ดอันนั้นเด้อเอาไว้นั่นเด้อ
ซีดตรงไหม
สปริง
โอ้น้องอยู่ทำไมเป็น
อันนั้นน่ะ
เราต้อง
แบบนี้
ใส่นั่นน่ะ
เฮาซีดทางนอกมาแล้วเนาะเฮาสิมาซีดทางใน
ลืมซีด ลืมซีดทางใน
เอาสเปรย์กับมืดเอา
ฮะบ่ซื้อมาเนาะ
เบิ่งเบิ่งนี่ได้เอาละได้ละ
บ่ซื้อมาเนาะ
ได้ละ
ซีดให้มันทึกมืออันนี้พี่นะไปซีดจนปลายมือพี่มันซีทึกกันเด้อ
ได้แล้วแบบนี้นะ
นี่แกะพี่
ธรรมชาติล้วนๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ลังทางล่าง
ทางล่างทางล่างบ่แม่นเฮาดอกธรรมชาติ
เพราะว่าแกะอยู่เฮือนหลังใหม่บ่ได้เนาะยังแบบยังฟ้าบดอยู่เสื้อยังพันตาย
เอา ค่อยๆออกมาแล้วทุกคน
อ้าวโอ้
ยังมีอีกยังมีอีก แกะก่อนยังมีอีกกล่องหนึ่ง
แกะทำพี่ได้
ตัดมืออีกซะเนาะ
แกะนี่ได้
แสงว่าสินนะน้อง
อืม
โอ้กล่องงามดูหลา
โอ้
ทุกคน
มากเลย
อู้
โอ้โหโหโห
เอาคนละสองอัน
เอาพี่กัน
เฮ้ยคนละสองอันอันนี้เฮ้ย
นี่
เอาแกะเบิ่งแบบนี้นะ
โอ้
ว้าว
ว้าว ว้
โอ้
คนละสี
าว
นี่
โอ้สีขาวกับสีดำสีดำกับสีขาวอู้งาม
ลองเบิ่งก่อน
ลอง
ลองกันเด้อลองกันเด้อขออนุญาตลองก่อน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหพอดีเลยนี่
ความบ่พอดีตีน้อย <laughs> ตีน้อยกันเกิน
โอ้ยได้แล้ว
ดีแล้วสำคัญดีแล้วสำคัญ
พอดีพอดีคือจะสิเละจึงคักน่ะตีนเยอะตีนเกือบนอนก้อนตีนบ่ได้บ่ได้
เพิ่นก็ถือว่าเลือด
เลือกโอเคเนาะเลือก
เป๊ะเลย
โอ้
เกตนี่
มักเนาะ
โอ
อู้คักเว้ยโอ้คักเลยว่ะ
้ นุ่มเนาะ
เป๊ะเลย
อยากโตเคียงซะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน เฮาก็เลือกเลยเนาะเลือกเลยเนาะทุกคนตอนแรกอะเอาคนละกล้องอะเนาะก็จับถือแล้วเนาะ
โอ้ได้เกือบแล้วเนาะ โอ้เนาะถือกล่องสิเนาะ
คือว่า เฮาบ่ให้ผู้ใดเลือกเนาะจับพือของผู้ใดผู้นั้นก็เอาของผู้นั้นเนาะ <laughs>
<laughs> ถึกสิ
ก็ต้องขอขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ
ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ขอขอบใจอ้ายที่ติพงษ์คงอยู่เนาะ
แม่น
แม่น
ก็ขอบใจเพื่อนหลายๆเด้อก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นเด้ออายุมั่นขวัญยืนนอนหลับให้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ
<laughs> อันนี้คือ แม่นก็ขอให้เพิ่น แม่น มีแต่คนฮัก ก็เกิบนี้เนาะเฮาก็เกิบของเฮาตัวเก่าก็ขาดแล้วเนาะแล้วเพิ่นซื้อมาให้อีกโอ้ยดีใจเนาะ บึ้ง บึ้งเนาะทุกคนนี่
ตัวเก้าหอย
เฮาก็สิเก็บ
เจ้า
กระป๋องก่อน
ยังเจียนั่นอีก
ไปทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนแพง
แมน
ใช่เลยตัวเนาะใช่เลยเหรอบ่เนาะ
ใช่เลยเหรอบ่
ใช่เลยเหรอบ่ เอาก็ได้ <laughs> ดีใจแหงเนาะขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่เมตตาซื้อมาให้เฮาเนาะซื้อเกิบมาให้เฮาถือเนาะเพิ่นว่าเห็นเกิบน้องบอมน้องยูขาดเพิ่นก็เลยว่าซื้อเกิบมาให้เนาะ
<laughs>
<laughs> ขอขอบใจเพิ่นอีกครั้งหลายๆเด้อเฮาบ่ฮู้สิตอบแทนอีหยังเพิ่นเนาะเฮาก็สิขอเฮ็ดคลิปลงให้เพิ่นเบิ่งเด้อเดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูก็จะจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนตื่นเต้น
แม่น
คือว่าได้เกิบมาคนละคู่เนาะที่เพิ่นฝากมาให้ตื่นเต้นแหงแบกกล่องมาแต่หาแม่อำมาอยู่นาพี่น้องมาเปิดเพื่อมาเปิดกล่องแล้วท้ายก็ ผลออกมาก็ดีใจแหงเนาะทุกคนเป็นเกิบเนาะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อขอบใจอายหลายๆเด้อที่เมตตาเราอีกครั้งเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อถ้าใครมักก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อวิดีโอนี้จบไปเพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดีใจบ่ได้เกิบ
ดีใจแล้วเนาะ
เมื่อก็ได้ไหมเด้อ ไปเมื่อบ่
ไป